เรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ คุณอนุเทพอุเทนสุดนะครับ อดีตรองปลัดกระทรวงการคลังครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสื้อด้วยครับ พวงมาลัยมีไหมครับ เดี๋ยวขอเรียนท่านชูวิทย์นะครับ สวมเสื้อทีมเลยครับ
เท่าเทียมเสมอภาคความจริงใจจากพรรคต้นตระกูลไทย คอร์รัปชันจะฟาดฟันให้สิ้นไปรักษา
นะครับ ท่านที่สองนะครับ ท่านไพบูลย์สำราญภูติครับ อดีตนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย สองห้าสองหก และ สองห้าสองเจ็ด กราบเรียนเชิญครับ
คอร์รัปชันจะฟาดฟันให้สิ้นไปรักษาแผ่นดินไทยให้ลูกหลานดำรง อยู่ เท่าเทียมเสมอภาคความ
ท่านถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านณรงค์ปานนอกนะครับ อดีตนักหนังสือพิมพ์สยามรัฐ ยุคท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชกราบเรียนเชิญครับ
พรรคต้นตระกูลไทย คอร์รัปชันจะฟาดฟันให้สิ้นไปรักษาแผ่นดินไทยให้ลูกหลานดำรงอยู่
นะครับ ท่านตัดไปนะครับ เป็นที่ปรึกษาทางด้านคลังสมองของทีมงานคุณชูวิทย์ทั้งนั้นเลยนะครับ ได้ได้ท่านทินกรรุจินรงค์นะครับ นายกสมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทยขอกราบเรียนเชิญครับ
ธานี บรรพชนต้นตระกูลกอบกู้ไว้ให้เราคนไทยเป็นไทยตลอดมา สร้างสรรค์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมเปี่ยมด้วยความเมตตา ลูกหลานไทยเราควรเห็นคุณค่าช่วยกันรักษาให้ยืนยาวตลอด
นะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับ ได้แก่ท่านวันรบพริกุลนะครับ ประธานกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมคลองเตยและประธานชุมชนเจ็ดสิบไร่คลองเตยขอกราบเรียนเชิญครับ
ความจริงใจจากพรรคต้นตระกูลไทย คอร์รัปชันจะฟาดฟันให้สิ้นไปรักษาแผ่นดินไทยให้ลูกหลานดำรงอยู่ ชูวิทย์กล้าคิดกล้าทำให้คนจดจำมั่นใจในความกล้า
นะครับ และอีกท่านหนึ่งเข้ามาปรากฏกายอยู่นี้ต้องกราบเรียนเชิญท่านชูวิทย์ให้ช่วยอ่านชื่อให้หน่อยครับว่าใครครับ
ที่จริงจังในคำพูดคำจา
คุณสิทธิศักดิ์หาพุทธพงศ์ครับ
เพียงให้ได้มา
ผมก็ผมเรียนผมเองเองนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
พี่น้องชาวไทยนั้นหายห่วงจะกลลวงวาทีที่ชี้นำใช้ความจริงและเป็นสิ่งตอกย้ำตั้งจิตคิดทำมั่นใจในความคิด
ครับ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายครับ และนี่ก็คือทีมงาน นะฮะคลังสมองที่อยู่ใต้ แคมเปญต่างๆ ที่อยู่ภายหลังทั้งอย่างของนะครับ อ๋อยังมีอีกท่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้แก่นะครับนายแพทย์วีระเดชธีรวัฒน์ครับนายแพทย์อเมริกันบอร์ดอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านวาทิตอุไรรัตน์มาแล้วด้วยเช่นกันครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ความเที่ยงธรรมละคือนโย บายพ่อแม่พี่น้องปากท้องอิ่มสบายพรรคต้นตระกูลไทยเพื่อคนไทยเพื่อเมืองไทย
มาแล้วนะ แหมมากันเรื่อยๆอีกท่านหนึ่งครับคุณชูวิทย์นะครับได้แก่ท่านอภิวัฒน์นิ่มละออผู้อำนวยการบริษัทที่ปรึกษา Consulting Network Asia จำกัดครับมาแล้วขอกราบเรียนเชิญครับ
คอยหยุดยั้งสลายพลังคนหลงผิดกล้าทำกล้าคิดชูวิทย์ต้นตระกูลไทย ความซื่อตรงและเป็นสื่อชี้นำความเที่ยงธรรมและคือนโยบายพ่อแม่พี่น้องปากท้องอิ่มสบายพรรคต้นตระกูลไทยเพื่อคน
อ่านวิชัยเกียงคีนีนาถมาแล้วครับเมื่อกี้นี้เอ่ยชื่อถึงขอกราบเรียนเชิญครับเดี๋ยวสวมเสื้อสักนิดนะครับท่าน
ความจริงใจจากพรรคต้นตระกูลไทย คอร์รัปชันจะฟาดฟันให้สิ้นไปรักษาแผ่นดินไทยให้ลูกหลานดำรง
ครับผมก็ณบัดนี้ก็เป็นการเปิดตัวทีมที่ปรึกษานะฮะของท่านเบอร์สิบห้าท่านชูวิทย์ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับท่านครับ กราบขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าเพียงแค่โฉมหน้าของทีมที่ปรึกษาของท่านชูวิทย์ก็ไม่ธรรมดาแล้วผมเข้าใจแล้วล่ะครับว่าทำไมถึงใช้เวลาพอสมควรในการที่จะเปิดตัว
ครับ ครับไม่มีอะไรธรรมดาหรอกครับของผมอะ
ครับ
เพราะธรรมดาผมก็ไม่เคยได้ใช้
ครับผม
ผมใช้ไซส์ เอ็กซ์ แอล
อ่าพวกนี้พวกเรากล้าทั้งนั้นนะฮะกล้าใช้ไซส์ใหญ่ไม่ใช่ไซส์เล็กคนเล็กไม่มานะฮะเรามาแต่คนใหญ่ทั้งนั้นนะครับผมเอาละครับณบัดนี้นะครับก็จะถึงทีมงานที่สำคัญนะครับทีมงานที่จะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเบอร์สิบห้า
ครับ
นะครับนั่นก็คือทีมงานของรองผู้ว่าราชการ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้คุณชูวิทย์บอกได้เลยว่าใช้เวลานานมากในการที่จะ ไป ทาบทามเรียนช่วยเรียนด้วยตัวเองได้ไหมครับว่ายังไงครับ
ครับ ก็อย่างนี้ฮะ คนดีเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เชิญได้ง่ายๆนะครับ จะไปเชิญใคร จะไปหาคนที่แจกของร้องเพลง มันก็ไม่ได้หาง่ายๆแบบนั้นนะฮะ วันนี้เนี่ยผมไปเชิญท่านพลตำรวจตรีคงเดชชูศรี นะครับซึ่งผมรู้จักมานาน
ครับผม ครับ
นะครับผมเรียนเชิญท่านหลายรอบ
ครับ
ท่านก็ไม่อยากจะมาเพราะว่าท่านบอกว่าท่านเนี่ยทำงานมามากแล้ววันนี้ท่านอาจจะต้องการพักผ่อน
อืม ครับผม ครับผม
ครับผมก็เลยบอกว่าท่านมาช่วยหน่อยมาช่วยกรุงเทพหน่อยเพราะท่านดูแลเรื่องชีวิตและทรัพย์สินมาโดยตลอด
ฮะ ประสบการณ์ในชีวิตของท่าน
นะครับ ครับท่านดูแลเรื่องของกทมดูแลปัญหางานโจรกรรม
ครับ
อาชญากรรมมาตลอดนะฮะ
ฮะ
วันนี้ผมก็เลยบอกว่าท่านมาช่วยเถอะครับไปเฝ้าท่านไปกราบท่านอยู่หลายรอบฮะ กว่าท่านจะใจอ่อนแล้วก็มาร่วมทีมกับผมนะครับ
มาร่วมทีมแล้วถ้าอย่างนั้นผมขอ
ท่าน ท่านพลตำรวจตรีคงเดชชูศรีเชิญครับ
กราบเรียนเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญบนเวทีครับท่านครับ
เท่าเทียมเสมอภาคความจริงใจจาก
โอ้โห ตกลงก็ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วประสบความสำเร็จนะครับผมขอก่อนที่ท่านชูวิทย์จะแนะนำท่านต่อไปผมขออนุญาตสักนิดแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับเพราะเมื่อกี้ท่านชูวิทย์บอกแล้วว่าใช้เวลานานมากทั้งนั้นที่รู้จักกันมานานแต่กว่าจะไปเรียนเชิญและตกลงปลงใจมากลายเป็นคนกล้าของเราอีกคนนึงเนี่ย
ครับ
ผมจะเรียนถามท่านคงเดชว่าตัดสินใจอย่าง